ถนนพี่น้อง เดี๋ยวมันหกมันนี่มายากวาดเอง เบิกปั่นเข้าไปเนี่ย
เอาสามเลยสามตาด้วย
อะไร
ตาตาตาย่าด้วยตาย่าเออ
เออ
เหม็นขี้หมา
เออมันขี้หมา
ไม่รู้จักเกงนี้ด้วยนะ
เออเกงยีน
ฮะ
เกงยีน
ของใครอ่ะ
เกงใหม่ลูกใหม่ เข็มถอยสิ อืม กินมาจ้ะ
ไม่เอาเอากวาดเลยกวาด
ต้องอยู่ถือนะก่อนนะยกปัดเอง นึกก่อนไม่ไปหรอก มันหนา ถอย
ไม่เอาอ่ะ
โอ้โหนะท่าน โอ้โห ดูที่มันกินมาถนนหนทางเยอะเลย
เอาเอาเอากวาดมากวาด
ไม่ได้ เข้าบ้านไปเลยไป ทำได้ไหมเนี่ย มันหนาเห็นไหมเนี่ย เครือมันหนา
นี่
มันหนามาก
นี่คืออะไรมีดเลย มีดอะไรมีด แม่มีดอะไรอ่ะ
นี่มาตัดนี่นะเขาวัน
ฮะ
มาตัดเขาวัน
วัน อืมน่ะใช่ อ่ะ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 อันนี้เหรอ
เออ
สั่งกัน
เปรมยา เอามือ มาทางนี้มาทางนี้ลูก
ฮะ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ไม่มาทางนี้ถึงมาทางนี้ ตัดเครือ ถอยก่อนไม่ได้ตัดอย่างนั้นสิถอย หนามาก
เฮ้ยมีรถด้วย
ยายสั่งเติมแก๊สมาแล้วเด้อ เดี๋ยวสายๆไป
อะไร
ยายสั่งเติมแก๊สมาแล้ว
เอาจะใส่ทำไมแล้วก็ไปเลยสิ
ก็เดี๋ยวพาไอ้ตูมไปกดของด้วยมันจะได้ไปทีเดียวเลยไม่ต้องเปลืองน้ำมัน
อ๋อมันจะได้
เออไม่เป็นไรแล้วใช้ไปก่อนเออใช้ไปก่อนเดี๋ยวรอแป๊บมันยังไม่ตื่นกันตอนนี้แล้ว
ทำกับข้าวกับปลา เขาตื่นแล้วร้านเนี้ย ร้านใน
เออเขาตื่นเดี๋ยวไปให้พร้อมเดี๋ยวยังไม่ไปตอนเนี้ย
ร้านนี้ไป
เดี๋ยวไปตอนสายๆ
ไปแล้วข้าไปเอง เอามา